ไปต่อกันที่ผลงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไปจับกุมแก๊งนักล่าสมบัติโบราณของประเทศนะครับคือมีการไปลักลอบขุด ขุดของโบราณตามสถานที่ต่างๆนะครับยึดเป็นของกลางได้กว่าพันชิ้นนะครับมูลค่าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงประเมินไม่ได้นะครับสำหรับมูลค่านะครับซึ่งหากจะนับมูลค่าอย่างที่บอกไว้ประเมินไม่ได้เพราะว่าถือว่าเป็นสมบัติของชาติที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ครับ
ค่ะ
ไปดูกันเลยนะครับสำหรับนี่นะฮะเป็นโบราณวัตถุนะที่ตำรวจเข้าไปร่วมกับทางกรมศิลปากรตรวจยึดมาได้รวมๆพันชิ้นนะครับบางชิ้นเนี่ยมีอายุเก่าแก่กว่าพันปีนะฮะอย่างเนี่ยนะครับรูปปั้นวัวสำริดมีอายุมากถึง หนึ่งพันหกร้อย ปีรวมไปถึงเครื่องเอ่อเหรียญ ต่างๆหอยเบี้ยเครื่องปั้นดินเผาเครื่องประดับต่างหูแหวนนะตรวจยึดเครื่องสแกนโลหะได้สิบเอ็ดเครื่องและอุปกรณ์การขุดอีกหลายรายการด้วยกันนะครับ
ค่ะ พฤติการของนักล่าสมบัติโบราณแก๊งนี้นะคะ ก็คือเขาจะไปตระเวนแล้วก็ลักลอบขุดโบราณวัตถุตามสถานที่ต่างๆ
อืม ครับ
แล้วเอาไปขายที่ไหน
อ่า
เขาบอกว่าเอาไปโพสต์ขายทาง Facebook ค่ะ
อืม
อ๋อนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยได้รับเบาะแสมา ตำรวจก็สืบสวนสอบสวนต่อจนพบว่าคนร้ายเนี่ยเขาจะแบ่งกันเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกเป็นพวกขุดหาของโบราณค่ะ อีกกลุ่มเป็นคนมาซื้อของก็เลยทำทีติดต่อล่อซื้อ แล้วก็นำไปตรวจสอบกับกรมศิลปากร ก็พบว่าเป็นโบราณวัตถุจึงรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วก็ไปตรวจค้น เก้า จุดค่ะ
เก้าจุดที่ว่าเนี่ยก็มีทั้งที่เชียงใหม่ลำปางพะเยาและสุโขทัยนะครับจนกระทั่งจับกุมผู้ต้องหาได้เบื้องต้นเนี่ยสามคนยึดเป็นของกลางเป็นโบราณวัตเอ่อเป็นโบราณวัตถุนะครับกว่า หนึ่งพัน ชิ้นทั้งหมดนะถูกแจ้งข้อหาเบียดบังวัตถุโบราณเป็นของตนเองของผู้อื่นโดยผิดกฎหมายและจำหน่ายโบราณวัตถุโดยผิดกฎหมายนะโทษเนี่ยมีตั้งแต่จำคุกไม่เกินเจ็ดปีปรับไม่เกิน เจ็ดแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับส่วนผู้ต้องหาที่เหลือไม่ต้องกังวลนะครับอยู่ระหว่างการขยายผลและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับเพิ่มเติมนะครับโดยทางท่านอธิบดีกรมศิลปากรนะครับท่านพนมบุตรจันทรโชตินะก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้าเกิดไปขุดพบวัตถุโบราณนะที่ต้องสงสัยว่าเป็นโบราณวัตถุให้รีบแจ้งวัฒนธรรมจังหวัดหรือกรมศิลปากรเพื่อเข้าไปตรวจสอบจะมีค่าตอบแทนให้เป็นหนึ่งในสามของมูลค่าของวัตถุโบราณชิ้นนั้นจากนี้นะครับทางกรมศิลปากรจะมีการร่วมกับตำรวจให้เร่งประชาสัมพันธ์กฎหมายโบราณวัตถุนะเพื่อเป็นการป้องกันปราบปรามและปกป้องวัตถุโบราณของไทยที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เอาไว้ครับ
คนร้ายได้ไปขุดมาเนี่ยเขาใช้วิธีใช้เครื่องตรวจโลหะ ซึ่งการครอบครองเครื่องตรวจโลหะนี้ก็ไม่ผิดกฎหมายเพราะว่าจริงๆมันเป็นเครื่องมือที่ใช้ในงานอุตสาหกรรม แต่มันถูกนำมาดัดแปลงให้ตรวจค้นโบราณวัตถุที่อยู่ ใต้ดิน ดังนั้นเนี่ยผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า โบราณวัตถุที่มีที่มาที่ไม่ชอบ โดยการไปลักลอบขุดตามวัดทางเจดีย์หรือใช้เครื่องตรวจโลหะใต้ดินขุดโดยมีเจตนาจะนำมาขายเนี่ยอันนี้ผิดกฎหมายบางทีราคาที่ไปเสนอขายกันทางออนไลน์เนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับคุณค่าของโบราณวัตถุ ซึ่งถ้าอยู่ในส่วนราชการอยู่ในพิพิธภัณฑ์ มันจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของความรู้ด้านโบราณคดีประวัติศาสตร์เนี่ย มากสำหรับเยาวชนและผู้สนใจ มีโบราณวัตถุสำคัญสองชิ้นที่ได้จากการจับกุมในครั้งนี้ก็คือ รูปวัวสำริดแล้วก็รูปช้างที่ทำด้วยสำริด เฉพาะรูปวัวเนี่ยมีอายุเก่าแก่ถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ปี หลายคนไม่เข้าใจ ว่าอะไรคือโบราณวัตถุ เอาเป็นว่าถ้าท่านขุดโดยบังเอิญหรือพบโดยไม่เจตนาจะทำกสิกรรมจะขุดเพื่อปลูกบ้านก็ตาม อะไรที่มันหน้าตาไม่เหมือนของใช้ในปัจจุบันเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันจะเป็นโบราณวัตถุ หลังจากนั้นให้แจ้งกรมศิลปากรหรือแจ้งวัฒนธรรมจังหวัดที่มีอยู่ทุกจังหวัดเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ